สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้สำหรับทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ก็มีแนวทางครับ จากลาวพัฒนาเด้อครับเด้อก็เป็นแนวทางตัวเลขครับ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ กดติดตามพร้อมเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะสำหรับตัวเลขงามๆจากช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับทาง YouTube เนาะครับเนาะครับ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ผู้ติดตามที่มาใหม่ค่ะ กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะสำหรับตัวเลขงามเด้อครับเด้อครับ เอามาตอนมาฝากครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนล่ะครับครับ ครับอยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็เป็นตัวเลขลาวพัฒนาครับงวดประจำวันที่สิบเก้าเนาะครับเนาะ ประจำวันที่สิบเก้าเมษายนหกเจ็ดล่ะครับเป็นวันศุกร์ที่แล้วเนาะครับเนาะ ครับอันนี้เป็นของเก๋ใหญ่นะครับเด้อครับเป็นชุดของเก๋ใหญ่ เก๋ใหญ่เมืองทองครับ สำหรับตัวเลขที่ออกครับ ตัวเลขที่ออก สี่สองเนาะครับเนาะสี่สอง สี่ สอง สี่สอง เจ็ดหนึ่งแหละครับ เลขลาวพัฒนางวดที่แล้วครับสี่สองเจ็ดหนึ่งนะครับเด้อครับ เอาสี่กับสองครับ สำหรับตัวเลขงวดที่แล้วเนาะครับเนาะชุดที่แล้วของเจใหญ่เมืองทองก็ถือว่า ของเพิ่นก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะมางามครับ เพิ่นให้ไปลูดไปที่สี่กับหกครับ กลมเด่นพร้อมครับสี่ครับ มันก็เข้าเนาะครับเนาะสี่สองเต็มๆแล้วครับ ครับแตกสะแตกไส้เนาะครับเนาะสำหรับเลขวินเลขเคียงของเพิ่นก็ ทางช่องก็ได้เน้นย้ำตลอดแล้วครับ สำหรับตัวเลขหนาเนาะครับเนาะครับ สองสี่ครับมันเป็นตัวกลับสี่สอง สองสี่ สองสี่สองหกนะครับ เพิ่นจับมาสี่กับหกครับเป็นเลขรูดของเพิ่น เพิ่นให้มากกับสี่กับหกครับ ครับเพิ่นจับคู่กับบ่หลายคู่ล่ะครับ พอพิจารณาเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขทางช่อง ก็เสนอไปครับบ่ถือว่าหลายบ่มากมายครับ ครับผู้ใดสิไปกลับก็ กลับเอาครับ พิจารณาเอาเด้อครับเด้อสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับพิจารณาเบิ่งครับ การพนันก็มีความเสี่ยงแหละครับ ครับเพิ่นให้มากก็ จับคู่สำหรับตัว C เนาะครับเนาะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามครับ สำหรับตัวเด่นของเพิ่นครับ เข้า สี่ สอง เต็มๆเนาะครับเนาะ ครับ ข้าว สี่ สอง เต็มๆแหละครับครับบ่ต้องกลับบ่ต้องหยังครับบางเที่ยบางที่เพิ่นก็กลับเนาะครับเนาะเข้าตัวกลับก็มีซื้อกลับไว้ครับ ครับ พิจารณาเบิ่งครับครับสำหรับหกเพิ่นก็ให้หกเจ็ด หกเจ็ดหกแปด กับหกเก้ากลุ่มเนาะครับเนาะครับกลุ่มหกเก้า ก็สำหรับลูกเลขหกหลุดครับ สำหรับเลขสามตัวกับหกแปดเก้า หนึ่งสองสี่ ติดสองสี่ไปอีกครับ ของเพิ่นเนาะครับเนาะ หนึ่งหนึ่งหกครับสำหรับตัวเลข อันนี้เป็นชุดที่แล้วครับ ชุดที่แล้วอันของเจใหญ่ครับเจใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะครับก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นนำเสนอไปครับบ่ถือว่าหลายตัวนะครับ น้อยๆแข็งๆแหละครับ ครับ ก็เข้าสิบ สี่สองนะครับมาสี่สองนะครับเนาะสี่หนึ่งสี่สองสี่สามครับ ครับเป็นเด่นไปที่สี่ครับงวดที่แล้วครับ สำหรับชุดนี้ เพิ่นเด่นไปที่ เดี๋ยวนะครับเด้อครับ ตัวกลมกับงามๆอยู่ครับมีงามมากอยู่ครับสำหรับตัวเลขครับ อันนี้ก็เป็นของชุดของเก๋ใหญ่เมืองทองครับเอา เขามาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อครับเขามาติดตามไปนำกันครับ เอา มาตอนมาฝาก เอฟ ซี แหละครับ เป็นลาวเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา กดติดตามไปด้วยครับเด้อครับ งวดวันที่ยี่สิบสองเนาะครับเนาะยี่สิบสอง เมษายน ครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแหละครับ ครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่เพิ่นให้มากกะ เลขจับคู่ของเพิ่น เพิ่นให้รูดไปที่ เลขรูดเพิ่นเด้อครับเด้อ หนึ่งกับสองครับ หนึ่งกับสองนะครับเด้อ หนึ่งกับสอง สำหรับเลข จับคู่ เอาไปจับคู่เบิ่งเด้อครับเด้อเก้า สอง หนึ่ง เจ็ดครับเก้าสองหนึ่งเจ็ดครับอันนี้เป็นเลขจับคู่ของเพิ่น เก้าสองหนึ่งเจ็ด ก็ เพิ่นจับคู่มาหกคู่ครับมีหกคู่ด้วยกันครับ จับคู่เลขจับคู่ของ ก็มีหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งเก้า ก็หนึ่งเจ็ดแหละครับ หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะครับก็อยู่ในนี้แหละครับ หนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดครับ ถ้าบ่มักก็ รูดเก้าไปก็ได้ครับรูดเก้ารูดเจ็ดก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ครับเอาเก้าเอาเจ็ดไปจับก็ได้จับแต่ว่าจะจับใส่ในกลุ่มนี้นะครับเด้อ จับใส่ในกลุ่มที่เป็นเลข เลขสองครับถ้าจับเจ็ดแล้วครับเจ็ดสองเจ็ดสามจังซี่นะครับ ครับเพิ่นจับมาหาอยู่ครับสำหรับตัวสองของเพิ่นครับ เพิ่นจับมาให้สองเก้า สองเก้าสองเจ็ด ตัวสุดท้ายก็สองศูนย์แหละครับ ครับอันนี้สำหรับตัวเลข เลขเป็นเลข เลขสองตัวครับมีอยู่หกคู่ครับมีอยู่หกคู่นะครับเด้อครับ สำหรับเลขเบิ้ลเพิ่นก็ เบิ้ลไว้เนี่ยครับ เพราะว่ามันอยากออกเบิ้ลหลายนะครับเนาะครับ เบิ้ลเพิ่นก็ให้มัน หนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งกับสองสองนะครับเด้อ ครับอันนี้สำหรับเลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่งสองสองครับ สามตัวครับสามตัวเพิ่นให้มา มีทั้งหมด อยู่สี่หางครับ สามหางครับสามหาง จับคู่เลขสามตัวครับเลขสามตัวจับคู่มาให้ครับ จับคู่มาให้กับเก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่งครับ ผู้ใดบ่เสียก็อย่าลบดูนะครับเด้อ เลขตัวเก่าบางเทียบางที่มันสิออกนะครับเนาะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ เจ็ดหนึ่งนี่ครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมันก็บ่ได้ล่ะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ก็เลขอีกตัวนะครับเนาะเจ็ด เจ็ดสอง เก้าแค่เอาสองมาใส่ข้างหน้าเนาะครับเนาะ สองมาใส่ข้างหน้ากลับครับตัวนี้ครับเป็นกลับให้ บางทีบางที่เจ็ดสิมาเนาะครับเนาะ ครับเอา อันนี้เป็นชุดของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ อย่าลืมครับ ติดตามเลยนะครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดครับสำหรับตัวเลขครับ เก๋ใหญ่เนาะครับเนาะเขียนโลโก้ให้เพิ่นกัน เก๋ใหญ่ครับ เมืองทอง ปกติเพิ่นก็ต้องงวดมาเลยครับ เพิ่นคำนวณเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นสูตรคำนวณ ครับสำหรับผู้มักนะครับเด้อครับเอามาเบิ่งตัวกลมเพิ่นกลมให้ตัวใดแน่ งวดวันที่สิบ ยี่สิบสองนะครับ วันที่ยี่สิบสองครับ เพิ่นกลมให้ไปที่สองครับ เพิ่นจับคู่มาบางเทีบางที่อาจเอาตัวนี้ก็ได้ครับสองสองนะครับเนาะสองสองก็มา ของเพิ่นก็มีอยู่สองสองนี่ครับ ครับเลขกันเบิ้ลเด้อครับเด้อ ครับตัวนี้บ่ สำหรับตัวเลขงวดก้อนเนี่ยของเพิ่นก็งาม ครับเป็นเลข เลขสูตร สูตรนี้ครับสูตรของเพิ่นครับ สูตรตายตัวของเพิ่นเพิ่นว่าครับ สำหรับหนึ่งสองหนึ่งกับสองเพิ่นกลมไปที่สองครับ กลมไปที่สองครับ ครับตัวเด่นของเพิ่นกับสองเก้านะครับเนาะ ครับ สองเก้า หนึ่งเจ็ด ครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับตัวเลขครับมีความเสี่ยงเด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้คัดกับพานครับทางสองเอาแคปหน้าจอไว้ครับ มื้ออื่นล่ะครับ พรุ่งนี้เนาะครับเนาะเป็นวันจันทร์วันนี้วันอาทิตย์ครับ ทางช่องครับเพิ่นส่งมาให้ครับเสนอไปก่อนนะครับเนาะลงไปก่อนเลยครับ จังสิบ่คือสำนักอื่นครับ บางเที่ยบางที่ก็ ก็สิว่าคือสำนักอื่นเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเด้อครับ ฝากไว้นำแน่ครับหนึ่งกับสองนะครับเด้อรูดครับ กลุ่มกับสองล่ะครับ กลุ่มสองเก้าล่ะครับเลขก็จับคู่มาให้เนาะครับ ครับหนึ่งเจ็ดล่ะครับเอามันมันสุกๆลำๆรวยๆเด้อครับเด้อครับ พอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ